คือปัญหาของหม่องเลยนะหม่องอะแต่งหน้าวันหนึ่งประมาณ10ชั่วโมงได้คือแต่งตั้งแต่เช้า คือหม่องอะจะเช็ด cleansing ตลอดนะ ไม่ว่าจะเป็นเช้าหรือเย็นนะคะออฟฟิศเราเนี่ยเป็นผู้หญิงทั้งหมดนะคุณหม่องจะให้ดูความรก ตรงนี้ก็ยังโอเคใช่ไหม ตรงนู้น ถ้าเกิดว่าสิวมันดื้อยามันก็จะไม่ยุบใช่ไหมคะ แต่ benzoyl peroxide นี่คือดีนะ ลดปัญหาเรื่องนี้ได้เยอะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณชาว GURUCHECK ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เช็คเรตติ้งนะคะ หม่องพามาอยู่เป็นเพื่อนหม่องทั้งวันเลยนะว่าในช่วง work from home แบบนี้หม่องทำอะไรบ้างเนาะ จะบอกว่าปกติเวลา work from home เนี่ยน้องๆก็ไม่อยู่ที่ออฟฟิศกันใช่ไหมหม่องก็จะอยู่กับน้องแมว2คนนะ แต่ว่าคราวนี้ปัญหาก็คือน้องแมวของหม่องชื่อน้องเซอร์เคิลนะคะเขาป่วยอะค่าไตเขามีปัญหาหม่องก็เลยต้องส่งเขาไปอยู่ที่คลินิกต้องให้น้ำเกลือตั้ง7วันน่ะ ก็เลยแบบโอ๊ยเหงานะ วันนี้ก็เลยมีน้องแมว <laughs> มีน้องแมวนะคะ อีกตัวที่มาอยู่ด้วยน้องแมว น้องแมวหันมาทักทายหน่อยดิ
สวัสดีค่ะ
<laughs> น้องแมวนะคะ นี่ก็คือเป็นน้องแมวเหมือนกันนะ ชื่อน้องบุ๋มบิ๋มนะ คือมันอยู่2คนไง มันก็เลยต้องปิดแมสกันใช่ไหม จะให้ดูว่าออฟฟิศในช่วง work from home ซึ่งไม่มีใครเลย ออฟฟิศเราเนี่ยเป็นผู้หญิงทั้งหมดนะคุณหม่องจะให้ดูความรก ตรงนี้ก็ยังโอเคใช่ไหม ตรงนู้น เห็นไหมว่ามันสุดๆเลยนะ นี่คือไม่มีใครอยู่กันแล้วนะ คือแบบโอ๊ย คือรกไม่รู้จะรกยังไงแล้วนะคะ วันนี้ก็บิ๋ม เราเคลียร์ออฟฟิศกันไหม โต๊ะแกโอเค แต่แกเห็นโต๊ะคนอื่นไหม เนี่ย คือรกมาก แล้วก็เดี๋ยวหม่องพามาดู <laughs> ทีหนึ่ง ปกติเราจะมี snack bar ใช่ไหมคุณ ก็คือเป็นขนมอย่างนี้นะ ให้น้องๆแบบได้กินกัน แต่มันร่อยหรอแล้วนะ ไม่อยู่กันหม่องก็กินแหละ แล้วก็อันเนี้ย เนี่ยฝากถามเจ้าของหน่อยว่าเมื่อไหร่มันจะมากับของใครของไอ้พลอยใช่ปะ
คือเอามาทิ้งไว้อะนานมากแล้วนะ แล้วก็ยังไม่เอากลับนะ
แล้วก็ดูพวกมันทำกัน บีมันนี้เรียกอะไรนะ
อันนี้คือจิ้งจก
อันนี้คือจิ้งจกทำให้น้องแมว น้องแมวของ น้องแมวของหม่องเองนะ หน้าตามไม่ได้เหมือนจิ้งจกเลยดูดิ แล้วก็เขียนว่าจิ้งจกด้วยนะเห็นไหม หลอกแมว คือหลอกอะไม่เท่าไหร่ ที่สำคัญเนี่ยเซอร์เคิลอะเชื่อด้วยนะ เห่า เอ้ย เห่า ไม่ใช่เว้ย กระโดดใหญ่เลยเนาะ ก็เลยแบบแปลว่าได้ผลนะคะ เพราะว่าเซอร์เคิลแยกไม่ออกระหว่างจิ้งจกจริงกับจิ้งจกตัวนี้นะ หน้าตาอย่างกับกบ
ไอ้กล่องเนี้ยที่อยู่ตรงเนี้ยมาแรม 2-3 เดือนแล้วเนี่ยนะพลอยไม่เอากลับไปสักทีหม่องจะบอกว่ามีวันหนึ่งที่ทุกคนโทรมาให้หม่องหาอะไรสักอย่างน่าจะเป็นไดร์เป่าผม ซึ่งหม่องก็มองมาเปิดในชั้นเนี้ยว่ามันอยู่ในนี้หรือเปล่า ปรากฏว่าหม่องคงเผลอเปิดไว้แบบเนี้ยแล้วก็ไปทำอย่างอื่น แล้วเซอร์เคิลคงเข้ามาอยู่ในนี้นึกออกไหมพอเซอร์เคิลเข้ามาหม่องก็ไม่รู้ว่าเขาเข้ามาอยู่หม่องก็ปิดไปพอปิดไปแล้วหม่องก็เอ๊ะแมวหายไปไหนเอ้ยจริงๆบิ๋มฉันไม่รู้ว่าแมวหายไปไหนเว้ยเพราะฉันก็สงสัยแล้วว่าเซอร์เคิลไปไหนวะปกติเราจะเปิดเสียงจาก YouTube เสียงเรียกแมวอ่ะใช่ไหมพอฉันเปิดฉันได้ยินเสียงเซอร์เคิลเบาๆแล้วก็ได้ยินเสียงกระดิ่งแต่ฉันก็งงว่าลูกชายฉันไปไหนหาทั่วบ้านเลย
หาไม่เจอหายังไงฉันก็หาไม่เจอหาเธอก็หาไงก็หาไม่เจอ สุดท้ายน่าจะประมาณ5ชั่วโมงผ่านไป ขังลูกไว้ในนี้จ้า บิ่มวันนี้อันที่จริงแกมาทำอะไร
โอทีค่าคอมค่าใช้จ่ายต่างๆ
ให้พนักงานคือจำเป็นต้องเข้ามาเคลียร์นะคะ แล้วก็จะไปจ่ายค่า TOT ใช่ป่ะ
อืมแต่
แต่ประเด็นก็คือว่า
ดีหน่อยโทรไปเขาเปิดถึงบ่ายสอง
<laughs> เขาเปิดถึงบ่ายสองกำลังจะออกไปจ่ายค่าโทรศัพท์อยู่แล้ว
ใช
ปรากฏว่าเขาปิดแล้วนะคะ
่
ก็เลยไม่ได้งาน มีอย่างหนึ่งที่จริงๆเราควรจะทำนะ ก็คือตัวแอร์ต้องสเปรย์แอลกอฮอล์บิ่มแกต้องเก้าอี้แล้วแหละบิ่ม
หนูไม่ต้องเก้าอี้
ทำไมแกสูงจังเลยวะ
เอาอย่างนี้เลยนะพี่หมออ่า
เอาลองดูดิ เอา <laughs> เข้าตาแกไหม
ไม่เข้า
เอาปิดแอร์มันจะฉีดยังไงใช่ไหมมันปิด <laughs> ฉีดยังไงเนี่ย สงสารผู้ซึ่งสงสารท่านผู้ชม
อ๋อ
อ๋อบี
โอเคมันเปิดได้
มันง้างได้
เวลาเราหายใจเข้าอ่ะโอเค
มันต้องรอให้เชื้อมันตาย
สักพักหนึ่งก่อนเนาะ
สักประมาณ10 นาทีนะ ไม่ร้อนหรอกเนาะหนึ่งมุมเสร็จไปแล้วนะจ๊ะ วิ่ง วิ่งไหม ช่วงเนี้ยหม่องจะกินข้าวสองมื้อ มื้อแรกประมาณเกือบเที่ยงนะจะเป็นโปรตีนใช่ไหม แต่ว่าตอนนี้มันเกือบบ่าย 4 โมงละ เริ่มหิว นะ ก็กินไอติมก็ได้ บิ๋ม ไอติมที่เป็นโคนน่ะ ใครกิน เมื่อวานมีสองคนเท่านั้น ไอติมของออฟฟิศก็คือไมโลที่อยู่ในตู้เย็น
ไม่รู้ใครเริ่มมานะ
ส่วนโคนคือของพี่ไอ้พลอยกิน เอาละไอ้พลอยไม่อยู่ไอ้พลอยโดนใส่ร้ายไอ้พลอยโดนเต็มหลายดอกไปวันเนี้ย
แล้วจริง
อูเพิ่งโทรมาเมื่อกี้ว่าจะประชุมเดี๋ยวมองประชุมก่อนนะทุกคนก่อนจะไปกินไอติมเรากำลังจะบีบงานกันใช่ไหมปกติเราจะใช้โปรแกรม Microsoft Teams แต่ปรากฏว่าพลอยอีกแล้วพลอย ไอ้พลอยโดนหลายดอกแล้ววันเนี้ย
แต่ปรากฏว่าพลอยอ่ะมันไม่สามารถที่จะไอ้นี่ได้ใช่ไหม พลอยไม่สามารถที่จะ คือมันโหลดเคยโหลดครั้งนึงแล้วมันมีปัญหากลายเป็นว่าสุดท้ายเราก็ต้องกลับมาใช้ไลน์นะ ไม่ได้ถามหน่อยว่าใครกินไอติมโคนในตู้เย็นใครกินไอติมโคนในตู้เย็นพลอยแกกินไอติม แกใช่ไหมแกกินไอติมโคนในตู้เย็นใช่ไหม แกคิดว่าเป็น ฉันกำลังหาไอติมกับบุ๋มบิ๋มอยู่วันนี้ว่าไอติมโคนหายไปไหน
สรุปคือพลอยนะทุกคนวันเนี้ยพลอยนะทุกคนเต็มเต็ม
เขาจะตามให้เพราะว่าตัวเอเจนซี่เขาอะไม่
ประชุมเสร็จแล้วนะแล้วก็รู้ตัวว่าหิวบิมสั่งข้าวเหรอ
สั่งแล้วจ้า
สั่งข้าวไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวขอไปอัดคลิปคลิปหนึ่งนะคะเพราะเดี๋ยวจะเย็นซะก่อน ถ่ายเสร็จแล้วนะคะ เราก็ถอดเสื้อเปลี่ยนเสื้อเรียบร้อย ถอดเสื้อเก็บนะ เพราะว่ามันถ่ายแค่แบบหม่องถ่ายแค่ไม่กี่นาทีเองอะเมื่อกี้ถ่ายประมาณ20นาทีนะ ก็คือใส่แค่20นาทีอะไม่อยากซักบ่อยไง ก็จะแขวนไว้ก่อน แถวเนี้ย คนก็ work from home กันนะคะ แต่ว่าเราอยู่ใกล้ตลาดใช่ไหม มันก็จะมีร้านที่เปิดอยู่นะ แต่ปกติจะคึกคักทั้งวันนะคะ สเต็กดีไหมนะ กินยังไง ซื้อสเต็กมา แต่ไม่มีมีดตัด
แล้วก็เอาเขียงมาจัดการเองเลย เขาบอกทีโบนก็นึกอยู่ว่าเอ๊ะมันต้องชิ้นใหญ่แน่เลย คือตอนเนี้ยอะไรที่อยากกินบางทีมันก็ไม่ได้กินนะเพราะว่าสั่งไม่ได้
คืออิ่มมากจริงอะไรจริงนะ เผลอแป๊บเดียวอะค่ำอีกแล้วอะ เดี๋ยว นะ ร้านสเต็กก็กำลังจะเก็บแล้วนะคะ คือปัญหาของหม่องเลยนะหม่องอะแต่งหน้าวันหนึ่งประมาณ10ชั่วโมงได้ คือแต่งตั้งแต่เช้า กว่าเราจะเสร็จงานนี่ก็คือยังไม่เสร็จนะ มันก็จะมีปัญหาเรื่องสิวเห็นไหม ซึ่งจะบอกว่าจริงๆแล้วอันเนี้ยคือเวอร์ชันที่สิวดีขึ้นแล้วนะ แต่หน้าก็คือมันเยิ้มไม่ไหวแล้วนะ ใครที่ติดตามหม่องใหม่ๆอะจำได้ไหมว่าหน้าหม่องตอนนั้นคือแบบสิวเยอะมากเนาะ ใดๆก็คือที่บ่นงานก็ยังไม่เสร็จนะ ก็ยังคือต้องนั่งทำงานต่อนะคะ ยังไปไหนไม่ได้คือพรุ่งนี้หม่องต้องบรรยายกับความรู้เรื่องของการเลือกอาหารเสริมเนาะให้กับน้องๆคณะนิเทศการกีฬาม.รังสิตนะวันนี้ก็เลยแบบจะต้องเตรียมตัวอยู่พอสมควรเลย ใครที่อยากจะอัปเดตเรื่องอาหารเสริมเดี๋ยวไปดูได้นะ จะเป็นลักษณะของไลฟ์สดตอบคำถามนะคะ เสร็จงานแล้ว ได้เวลาอาบน้ำนะ ที่ใส่เสื้อคลุมมาแล้วเนี่ยก็คือเตรียมตัวจะอาบน้ำแล้วเนาะทีนี้หลายๆคนก็ชอบถามหม่องเข้ามาว่ากูเรียหม่องสมัยก่อนเนี่ยเห็นใครที่ตามหม่องมาต้องจะเห็นว่าหม่องอ่ะเป็นสิวเยอะมากเลยเนาะตั้งแต่แบบโอ้โห สมัยไหนน่าจะประมาณเกือบ10ปีที่แล้วอะแล้วหม่องก็คือดีขึ้นดีขึ้นมาเรื่อยๆจนช่วงนี้ไม่ค่อยมีปัญหาสิวแล้วแต่ก็ต้องบอกว่าคือก็ยังมีอยู่นะเพราะว่าด้วยการที่ไทป์เราหน้าเราเป็นคนผิวมันแล้วก็กรรมพันธุ์ก็มีเรื่องของสิวอยู่แล้วเงี้ยค่ะหน้ามันรวมขนกว้างวันนี้ก็เลยจะมาเปิดกลุ่มสกินแคร์ที่ช่วยในการรักษาสิวด้วยแหละแต่ต้องบอกว่าด้วยความที่แบบเราก็มีปัญหาเรื่องสิวอย่างนี้เนาะสกินแคร์อย่างเดียวมันไม่พออย่างของหม่องอะหม่องก็เล่นของแรงอยู่เป็นระยะนะคือต้องใช้ยาทาสิวด้วยนะคะหลายๆตัวก็คือหมดแล้วก็ซื้อใหม่เรื่อยๆเนาะก่อนอื่นเลยคือก็จะต้อง clean หน้าก่อนนะหม่องก็จะใช้เป็นเนี่ยตัว Bioderma นะจะหมดแล้วแหละ วิธีการของเขาก็คือแบบมันจะต้องปั๊มขึ้นมาอย่างเงี้ยแต่พอเขาใกล้จะหมดใช่ไหมมันก็จะมีความยากในการปั๊มเนี่ย <laughs> กว่าเขาจะวิ่งขึ้นมายังไม่ได้เลยนะเนี่ยต้องมาเช็ดนะคะ ใครที่ใช้อายแชโดว์นะ อย่าทำอย่างนี้นะ ไม่ได้นะ เพราะถ้าปืดเลยนี่ก็คือเดี๋ยวตีนกามาแน่นะคะ มันต้องค่อยๆนะ ใครที่แบบแต่งตาแล้วคัดเบ้าอะไรอย่างเงี้ย ใช้ อายแชโดว์ใช้ปัดมัสคาร่านะคะ วิธีการก็คือต้องให้ค่อยๆวาง ค่อยๆวาง ทิ้งไว้สักพักหนึ่ง เพื่อให้ตัว cleansing เนี่ยเขาได้แบบทำงานหน่อยนะคะ เสร็จแล้วก็ค่อยๆเช็ดออกเบาๆ เนี่ยก็จะออกมาละนะคะ ข้างเหมือนกันเลย ค่อยๆวาง แล้วก็เช็ดออกเบาๆ เสร็จแล้วก็เช็ดเบาๆ ตัว cleansing ของเขาอะเป็นสูตร Micellar Cleansing Water เนาะ ข้อดีของเขาก็คือเป็นสูตรที่อ่อนโยนแบบเหมาะสำหรับผิวแพ้ง่าย เป็นสิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าสามารถเช็ดทำความสะอาดเครื่องสำอางคือได้ทั้งผิวหน้าแล้วก็รอบดวงตาปากก็ได้นะเหมาะกับคนผิวแพ้ง่ายผิวระคายเคืองง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าอย่างที่หม่องเคยรีวิวไปนะว่าสารชำระล้างที่เขาใช้เนี่ยค่อนข้างมีความอ่อนโยน cleansing เนี่ยจะดูว่าอ่อนโยนไม่อ่อนโยนก็ดูที่สารชำระล้างนี่แหละคุณยิ่งช่วงนี้หม่องมีปัญหาเรื่องสิวอุดตันเขาก็ถือว่าตอบโจทย์นะ แต่เราต้องเช็ดจนสำลีขาวนะคะ เช็ดอย่างเงี้ยสำลีเป็นแบบนี้ไม่ได้ ต้องเช็ดจนกว่าสำลีจะไม่มีสีอะไรติดออกมา หลังจากที่เราคลีนหน้าเสร็จแล้ว ก็จะใช้เป็นตัวละลายสิวอุดตันหม่องใช้เป็นสูตร benzoyl peroxide นะ ก็ความแรงที่ 5% นะคะ ตัวเนื้อครีมเขาก็จะออกแนวแบบสีขาวเงี้ยค่ะ benzoyl peroxide เนี่ยคุณเขามีข้อดีในการช่วยเรื่องสิวอยู่ 3 ข้อเลยนะ คือเป็นอะไรที่บอกว่าคนเป็นสิวอ่ะจะต้องมีคือจะต้องใช้อ่ะ อย่างแรกเลยก็คือว่าเขาไปฆ่าเชื้อ P. acne ใช่ไหม ที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้เกิดสิวอักเสบอะค่ะ หลายคนคุ้นเนาะ รู้จัก P. acne เนาะ ข้อ 2 อันนี้คือดีเลย เขาไปลดการอุดตันของรูขุมขน แปลว่าเขาช่วยลดสิวอุดตันได้ ใครที่เคยไปหาหมอสิวได้ยารักษาได้ยาละลายสิวอุดตันมาทาก่อนล้างหน้านะคะ ก็คือตัวนี้แหละ หลอดเขียวๆนี่แหละนะ ตามร้านขายยามีนะ ซื้อได้ แล้วก็ข้อ3นะ อันนี้ก็ดีนะ เขาสามารถที่จะฆ่าเชื้อสิวโดยไม่ทำให้เกิดการดื้อยา ปกติยาฆ่าเชื้อสิวเนี่ยคือทำให้เกิดการดื้อยาได้หมดแหละนะ แต่ว่า benzoyl peroxide ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องนี้ ถือว่าเป็นอะไรที่ช่วยชีวิตหมองมากเลย ลองคิดดูนะ ว่าถ้าเกิดเราคือคนที่เป็นสิวใช่ไหม เราก็ใช้ยาฆ่าเชื้อสิวมาตลอดอะถ้าเกิดว่าสิวมันดื้อยา มันก็จะไม่ยุบใช่ไหมคะ แต่ benzoyl peroxide นี่คือดีนะ ลดปัญหาเรื่องนี้ได้เยอะ จริงๆเขาก็จะมีคู่มือบอกนะว่าถ้าระดับความรุนแรงน้อยเนี่ยให้ใช้ benzoyl peroxide แค่วันละครั้ง หรือถ้าสิวเริ่มอักเสบแดงๆก็ให้ทาวันละ2ครั้ง แต่ว่าถ้าใครที่ยังไม่เคยใช้เนี่ยหม่องแนะนำให้เริ่มที่ benzoyl peroxide 2.5% ก่อน อย่างของหม่องเนี่ยหลอดเขียวเข้มใช่ไหมจะเป็น 5% นะ เพราะหม่องเคยใช้แล้ว แต่ถ้าคนที่ยังไม่เคยเลยจะสตาร์ทใหม่ๆนะแนะนำให้ใช้ที่ 2.5% ก่อนมันจะเป็นหลอดสีเขียวอ่อนนะคะ ถ้าใช้ 2.5% ให้หน้าเริ่มชินไม่เกิดการระคายเคืองแล้วถ้ารู้สึกยังไม่เห็นผลก็ค่อยขยับเป็น 5% ให้ทาวันละ2ครั้งนะคะ เช้าเย็นทิ้งไว้ 5-15 นาที อย่างของหมองเองหมองก็ทิ้งไว้ประมาณ 10 นาที 15 นาทีเนาะเราใช้มาตลอดเราไม่รู้สึกอะไรแล้ว
Okay.
แต่ว่าบางคนที่ใช้อาจจะมีผิวแห้งลอกง่ายได้บ้างนะ อันนี้ก็ต้องระวัง และที่สำคัญเห็นไหมหมองก็เปลี่ยนชุดก่อนเพราะว่าถ้าเขาไปโดนเสื้อมันจะทำให้เสื้อมีรอยด่างขาวนะคะ
15 minutes later.
ใครที่ทา benzoyl peroxide แล้วอาจจะมีแบบขุยๆที่หน้านิดนึงแบบเนี้ยก็ไม่ต้องตกใจนะ มันเป็นธรรมดาเป็น texture ของเขา คือตัวล้างหน้าที่ใช้หมองก็จะใช้เป็นตัว La Roche-Posay Effaclar สูตรนี้นะ เป็นสูตรที่เหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องสิวหรือว่าหน้ามันอะไรอย่างเงี้ยเขาช่วยลดความมันแล้วก็ไม่ได้มีสารผลัดเซลล์อยู่นะคะ คือหมองใช้โทนเนอร์มันจะมีสารผลัดเซลล์ด้วยไง หมองก็เลยไม่อยากจะผลัดเซลล์ทั้งแบบตอนล้างหน้าต้องโทนเนอร์ด้วยอะไรเงี้ย เนี่ยเจลเขาก็ใสๆอย่างนี้ จะไม่ค่อยมีฟองนะคะ ฟองก็แค่ประมาณเนี้ยไม่เยอะ พยายามเน้นจุดที่เรารู้สึกว่ามีปัญหาเรื่องสิวอุดตันอย่างเช่นที่จมูกเนี้ยค่ะ เราก็ค่อนข้างเน้นพอหน่อยแต่เน้นเบาๆนะแบบลูบเยอะๆหน่อยอะไรเงี้ย หลังล้างจะไม่ได้รู้สึกว่าเอียดผิวสักเท่าไหร่นะ แต่ก็สะอาดอยู่ เดี๋ยวแปรงฟันแล้วก็ไปอาบน้ำแล้วค่ะ อาบน้ำเสร็จแล้ว สดชื่นนะ จริงสิวอักเสบอะก็เหลือรอยอะเนาะ ตัวสิวก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ละ แต่ว่าเราแต่งหน้านะเราก็ต้องระวังเพราะมันขึ้นเรื่อยๆ โทนเนอร์นะคะ ที่จะใช้หม่องใช้เป็นตัว Some By Mi นะช่วงนี้เพราะว่าอย่างที่บอกว่า หม่องรู้สึกว่าสิวหม่องขึ้นจากการที่เขาอุดตัน Some By Mi สูตรเนี้ยที่ใช้อะค่ะ เขาจะเป็น AHA เนาะบวกกับ HA BHA แล้วก็ PHA ก็จะเป็นสารผลัดเซลล์3ตัวนะ อย่าง AHA เนี่ยก็เป็นตัวผลัดเซลล์แบบที่นิยมอยู่แล้วเนาะช่วยลดการอุดตันส่วน BHA เนี่ยข้อดีก็คือว่าเขาละลายในไขมันใช่ไหมเขาก็จะซึมลึกลงไปในรูขุมขนเนี่ยมาจัดการกับพวกสิวอุดตันเนี่ยได้ดีกว่า AHA แล้วค่อนข้างอ่อนโยนกว่า ส่วน PHA ก็เป็นตัวที่มาแบบเหมือนช่วยให้ผิวชุ่มชื้น แล้วก็สลายพวกเซลล์ผิวที่ตายแล้วได้เหมือนกันนะคะ ต่อไปผมก็จะใช้เป็นตัวคลินด้านะ จะอยู่ในรูปแบบโลชั่นก็จะเป็นตัวยาคลินด้าไมซินเนี่ยแหละค่ะ เป็นยาฆ่าเชื้อสิวเนาะ เขาก็จะเป็นน้ำแบบใสๆเลยคุณเห็นไหม ใสอย่างนี้แหละเนาะ เวลาทาหมองก็จะทาตรงที่มีสิวเนี่ยแหละค่ะ ก็คือทาไปทั้ง area เลย อย่างเงี้ย สิวยุบแล้วหมองก็ทานะ หมองทาจนหายสนิท เพราะว่าอย่างที่บอกว่ายาฆ่าเชื้อเขามีโอกาสดื้อยาได้ หลักการทำงานของเขาก็คือว่าเขาก็จะไปฆ่าเชื้อ P. acne ซึ่งเป็นเชื้อที่ทำให้เกิดสิวอักเสบเนี่ยค่ะ ไม่ได้ช่วยสิวอุดตันนะคลินด้า พอใช้ไปนานๆเนี่ย ข้อเสียก็คือว่าจะทำให้เกิดปัญหาการดื้อยาได้ ถ้าดื้อยาเนี่ยก็แปลว่าสิวไม่ยุบแล้วนะ ตรงนี้ให้ดอกจันไว้เยอะๆเลยนะคะ ว่าใครที่ใช้คลินด้านะ ต้องใช้คู่กับ benzoyl peroxide จะช่วยลดการดื้อยาลงได้ ตัว benzoyl peroxide ก็คือตัวหลอดเขียวที่หมองใช้ทาก่อนล้างหน้าค่ะ อย่างที่เรารู้กันว่าเขาคือตัวละลายสิวอุดตันนะแต่จริงๆคุณสมบัติเขา3ข้อแบบที่หมองบอกไป แล้วก็ช่วงเนี้ยพอใช้ยาสิวเยอะใช่ไหมคะ มันก็จะมีปัญหาผิวแห้งได้บ้างเนาะ มอยเจอไรเซอร์หลักๆเลยที่หมองใช้หมองก็จะใช้เป็น CeraVe อายมากแล้ว <laughs> ว่าบีบจนหมดแล้วอ่ะ เนี่ยจะหมดละจริงๆ เท่านี้เหลือเท่านี้เขาก็จะเป็นตัว moisture ที่มีส่วนผสมของ ceramide เนาะ มี ceramide ที่จำเป็นกับผิวถึง3ชนิดนะ สูตรนี้จะเป็นสูตร facial นะคะ ก็ทาให้ผิวชุ่มชื้น ตัวเนื้อเขาจะเบากว่าสูตรที่เป็นสูตรครีมอะเพราะว่าตัวสูตรครีมอะ ส่วนใหญ่หมองก็เอาใช้กับตัวนะ แต่อันนี้หมองก็ใช้กับหน้าหมองว่าเนื้อเขาเบากว่า เหมาะกับหน้า สิวหมองดีขึ้นนะหมองว่าเห็นไหมหมองว่าปัญหาสิวอักเสบหมองอะไม่ค่อยมีแล้วนะ สิวค่อนข้างโอเคเลยอะก็จะเหลือเป็นรอยดำสิวอยู่แบบนิดนึงเนาะ แต่ว่ารวมๆก็คือสิวอักเสบน้อยลงมากนะ ถ้าเทียบกับเมื่อก่อน <laughs> เดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดละจะนอนละ ว่าจะได้นอนแล้วนะ แต่ว่างานเข้านะ แป๊บหนึ่ง ข้อเสียของการมีไลน์กลุ่ม เข้าไปรีดแล้วนะ เข้าไปรีดแล้วยังไงก็ต้องส่ง แต่คนจะสวยเนี่ยก็ยังนอนไม่ได้นะ หนึ่งสิ่งที่ขาดไม่ได้ยังทาตอนก่อนนอนก็คือตัว tretinoin นะ หรือว่าวิตามิน A นะคะ เขาเป็นยารักษาสิว คือรักษาสิวได้ทุกระดับความรุนแรงเลย คือแบบกระตุ้นให้มีการสร้างเซลล์ผิวใหม่ผลัดเซลล์ผิวเก่าออกไป ทำให้สิวแบบหลุดง่ายขึ้นเนาะ แล้วก็เขาลดรอยดำสิวได้ด้วยนะ อันเนี้ยเจลเขาก็จะเป็นแบบใสๆอะค่ะ เห็นไหม เจลใสแบบนี้ เขามีการทดลองในอาสาสมัครเนี่ยที่ผ่าตัด แล้วเขาก็จะมีแผลเป็นใช่ไหม ก็ใช้ tretinoin นี่แหละ ทา ที่แผลเป็นนะคะ เทียบกับคนที่ใช้ครีมทั่วไปทานะ ทาแบบเนี้ยอยู่ 24 สัปดาห์นะคะ พบว่าคนที่ใช้ tretinoin เนี่ยค่ะ สามารถที่ป้องกันการเกิดพวกรอยดำรอยแดงของแผลได้ แต่สำหรับหมองว่ามันเป็นอะไรที่น่าสนใจ เพราะว่าเขามีการทดลองกับคนที่มีเรื่องริ้วรอยด้วย ใช้ tretinoin นี่แหละ 0.1% กับ 0.05% เพราะว่าการทา tretinoin แบบ 0.05% ซึ่งอย่างของหม่องใช้ 0.05% เนี่ย ก็สามารถที่จะลดการเกิดริ้วรอยได้ดี คือเซลล์ชั้นหนังกำพร้ามีการหนาตัวขึ้นในช่วง 6 เดือนแรก แปลว่ามันมีการกระตุ้นการสร้างเซลล์ผิวใหม่เนาะ จากงานวิจัยมันก็มีความเป็นไปได้ว่า tretinoin 0.05% สามารถที่จะลดริ้วรอยได้ ซึ่งมันก็ลดได้จริงแหละ ก็เหมาะกับวัยแบบเรานะ ที่แบบ 30 กว่ายังมีสิวอ่ะ แล้วก็มีริ้วรอยอะไรเงี้ย แต่ข้อดีของไอ้ตัวเจ้าหลอดฟ้าที่หมองใช้เนี่ย นอกจากจะมีตัวยา tretinoin แล้วอะค่ะ เขาก็ยังมีวิตามิน B5 วิตามิน E ที่มาเสริมเรื่องพวกลดรอยดำจากสิว แล้วก็ช่วยเรื่องริ้วรอยได้ด้วย แต่หมองต้องบอกไว้ก่อนว่าเวลาทาเนี่ย ทาเสร็จแล้วต้องปิดไฟนอนเลยนะ แต่ว่าตัว tretinoin เนี่ยเขาก็มีข้อควรระวังก็คือว่าเขาค่อนข้างไวกับแสง อย่างของหม่องเนี่ยเห็นไหมว่าหม่องทำ everything ทุกสิ่งอย่างเสร็จแล้วก่อนจะเข้านอนหม่องก็ค่อยจะมาทาเขา แล้วอีกอย่างหม่องใช้ตัว Some by Mi ใช่ไหมคะ ซึ่งมันมีแบบสารผลัดเซลล์อยู่หม่องก็จะใช้ห่างกันหน่อยไม่ใช้ต่อกันทันทีอะไรเงี้ย เพราะเดี๋ยวผิวจะระคายเคือง เขาค่อนข้างจะไวกับแสงไม่ว่าจะเป็นแสงไฟหรือแสงแดดนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนเช้าเนี่ยก็ต้องใช้ครีมกันแดดด้วยทุกครั้งนะ อย่างตอนกลางคืนเนี่ยทาเสร็จก็ต้องคือปิดไฟนอนเลย เดี๋ยวหม่องจะไปนอนแล้วนะ Good night ค่ะ โอ้อรุณสวัสดิ์ทุกคน 7 โมงเท่าไหร่แล้วเนี่ย 7:30เนอะ ก็ วันนี้เดี๋ยวหม่องจะ ไปอาบน้ำนะคะ แต่ก่อนไปอาบน้ำเนี่ย ไม่ได้ซักผ้าห่มกับผ้าปูที่นอนมานานแล้วอะจะต้องเก็บไปซักนะ แล้วยิ่งแบบช่วงโควิดเนอะ มันไม่รู้จะเอาผ้าห่มไปซักที่ไหนอะคือผ้าห่มหนามากจริงคือเรารู้สึกแบบจะเอาไปซักก็กังวลไปหมดใช่ไหมก็เลยโอ้เนี่ยนอนมาประมาณเดือนกว่าแล้วเนี่ยยังไม่ได้ซักแต่มันต้องเก็บซักแล้วอะ แล้วเมื่อกี้เราก็ลืมว่าทำไมถึงไม่ทายาละลายหัวสิวก่อน เพราะไงมันก็ต้องทิ้งไว้ประมาณ 5-15 นาทีนะ ข้อดีของการที่เราใช้ benzoyl peroxide เนาะกับตัว tretinoin เนี่ยก็คือว่าตื่นเช้ามาหน้าเราจะไม่ค่อยมันนะทุกคนเห็นไหม ว่ามันจะไม่ค่อยมันเท่าไหร่อ่ะ ปกติผิวมันจะต้องมันเยิ้มกว่านี้ เดี๋ยวทิ้งไว้สักประมาณ10 นาทีนะคะ จะเอาผ้าห่มกับผ้าปูที่นอนไปจัดการก่อน
15 minutes later.
คือหม่องอ่ะจะเช็ด cleansing ตลอดนะ ไม่ว่าจะเป็นเช้าหรือเย็นนะคะ เพราะว่าตอนกลางคืนอ่ะบางทีมันก็มีโดนฝุ่นบ้างเนาะตอนที่ช่วงที่เรานอน รวมถึงบางทีอ่ะหน้าเราก็มันใช่ไหมคะ ก็อาจจะมีการผลิตน้ำมันออกมาได้บ้างอยู่หม่องก็จะเช็ดเพื่อความสะอาดนะ เนี่ยเห็นไหมขนาดเมื่อคืนเราก็เช็ดหน้าไปแล้วนะ ตอนเช้าก็ยังมีฝุ่นได้อยู่ น้องหน้าเสร็จนะคะ ก็เดี๋ยวจะอาบน้ำแป๊บหนึ่งนะ แต่เพิ่งจะสังเกตใส่เสื้อคลุมกลับด้านเห็นไหม เห็นตะเข็บไหม มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นประจำเลย ขั้นตอนสำคัญทุกเช้าที่หม่องขาดไม่ได้เลยก็คือการใช้ครีมกันแดดนะ กันแดดที่ใช้หม่องจะใช้เป็น Biore UV Gentle Milk นะ เหตุผลที่ใช้สูตรนี้เพราะว่า เขาเป็นสูตรแบบอ่อนโยนเนาะ แล้วก็เป็นกันแดดที่เป็น Physical Sunscreen ล้วนนะคะ หม่องไม่ค่อยได้ออกแดดช่วงเนี้ย ก็เลยใช้เป็น Physical Sunscreen ก็กันรังสี UVA UVB Blue Light ฝุ่น PM 2.5 ได้ แต่ต้องแบบลูบดีๆหน่อยนะ พอเขาเซ็ตตัวสักพักอะค่ะ เขาก็จะโอเค เฮ้ยก่อนที่หม่องจะใส่เสื้อผ้าหรือว่าแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หม่องก็จะกินเป็นตัวอาหารเสริม ที่ช่วยเรื่องสิว ก็คือสูตรนี้ เมติต้า Zinc Plus นะคะ คือเป็นสูตรที่ช่วยเรื่องสิวโดยเฉพาะเลย คือช่วยได้ทั้งเรื่องสิวนะ แล้วก็รอยสิวไปพร้อมๆกันเลย สารเด่นที่ใช้นะคะ เขาจะมีส่วนประกอบของ zinc เนาะ แต่ว่าจะเป็น zinc gluconate นะ zinc gluconate เนี่ยข้อดีมี2อย่าง ก็คือช่วยให้ดูดซึมได้ดีกับ2 คนที่มีปัญหาทาน zinc แล้วแบบผะอืดผะอมคลื่นไส้อาเจียนมีผลต่อระบบทางเดินอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตัวนี้ไม่เป็น นอกจากจะลดสิวอักเสบลดความมันบนใบหน้าแล้วเนี่ยค่ะ เขายังมีสารที่มาช่วยลดรอยดำรอยแดงสิวด้วยนะ ก็เหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาสิวแบบเรื้อรังใช้แค่สกินแคร์แล้วยังไม่ได้ดีขึ้นก็ใช้ตัวนี้เป็นตัวช่วยได้ คือหม่องจะกินวันละ1เม็ดนะคะ ก่อนอาหารเช้า ก็จะติดไว้ที่ห้องนอนเลยนะ อาบน้ำแต่งตัวเสร็จก็กินแล้วก็ลงไปแต่งหน้าทำงานเฮ็ดเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะลงไปใส่เสื้อผ้าแต่งตัวแล้วค่ะ เสร็จแล้ว ใส่เสื้อผ้าแล้วนะ แต่ยังไม่แต่งหน้า อันนี้จริงก็ยังแบบเสร็จไม่สมบูรณ์นะ คือปกติอะหม่องก็แต่งหน้าแทบทุกวัน เพราะว่าเรามีถ่ายงานแทบทุกวันใช่ไหม แต่ถ้าวันไหนไม่มีถ่ายงานหม่องพยายามไม่แต่งเลย เพราะว่ายิ่งแต่งยิ่งเป็นสิว สรุปให้นิดนึงสำหรับ step สกินแคร์ที่หม่องใช้ในแต่ละวันในช่วงที่เป็นสิวช่วงนี้นะคะ ก่อนอื่นก็ต้องใช้ cleansing ใช้เครื่องสำอางใช่ไหมก็จะเป็นตัว Bioderma เนาะ ตามด้วยโฟมล้างหน้า La Roche-Posay ใช้โทนเนอร์ของ Some by Mi มอยเจอไรเซอร์ช่วงนี้ก็ใช้ของ CeraVe ไปนะคะ แล้วก็กันแดดตอนเช้าทุกเช้านะคะ ถึงออกไปข้างนอกไม่ออกนะหม่องก็ใช้ช่วงนี้ใช้เป็นของ Biore เสริมประสิทธิภาพด้วยอาหารเสริมเนาะยังไงมันก็ใช้ช่วยบ้างเนาะ ก็คือใช้เป็นตัว Medita Zinc Plus ส่วน item must have ที่ต้องมีเลยสำหรับคนที่เป็นสิวนะ ก็คือยารักษาสิวนะคะ หม่องก็จะใช้เป็นตัว benzoyl peroxide นะ คู่กับตัว tretinoin นะ เพื่อมาช่วยฆ่าเชื้อ P. acne มาช่วยละลายสิวอุดตัน ผลัดเซลล์ผิวเก่า แล้วก็เขาเป็นตัวที่ช่วยลดรอยดำรอยแดงสิวได้ด้วยนะ ก็ถือว่าแบบครบ step คราวนี้ถ้าใครใช้ตัวคลินด้าด้วย ก็อย่าลืมว่าต้องใช้ตัว benzoyl peroxide ด้วยทุกครั้ง จะได้ลดโอกาสการดื้อยาด้วยเนาะ ยาที่หม่องพูดไปทั้งหมดในวันนี้นะคะ สามารถหาซื้อได้ที่ร้านขายยาเลยนะ แนะนำให้ปรึกษาเภสัชกรก่อนใช้ทุกครั้งนะคะ หวังว่าจะ enjoy กับคลิปนี้เนาะ แล้วก็ใครที่เป็นสิวอยู่อย่าเพิ่งท้อนะคะ ค่อยๆรักษาไป ใครใช้ตัวไหนได้ผลยังไง อย่าลืมมาเม้าท์มอยกัน vlog หน้าอยากให้ทำอะไรอย่าลืมมาเม้าท์มอยกันนะ วันนี้ไปแต่งหน้าก่อนปากซีดไม่ไหวแล้ว บ๊ายบาย